สวัสดีทุกคนพบกับช่อง modem goldfish นะครับ วันนี้ ปลามาไล่กันอีกแล้วตื่น <coughs> เช้าหน่อยเลยเลยเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันไล่กันอยู่ข้างหลังอะ มันไล่กันอีกแล้วก็คือดีใจมากเลย นี่นี่มันเข้าไปในฟูแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นไข่เลยอะ นี่ตัวนี้อยู่นานสุด นี่ ดูสิมันไล่กันอะเดี๋ยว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 จะหาไข่ก่อนนะ ไล่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะทุกคน ดูดิดูดิดูดิ <laughs> ไข่มันจะติดหินปะวะ น่าจะติดแหละ แล้วมันจะติดตู้กระจกข้างหลังปะวะ ตัวสีดำ นี่ ปลาตาหลุดที่ ที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว อ่ะ น้องๆก็ว่ายปกติดีเลย สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแค่นี้อยากมาบอกว่า เอ่อปลาแค่ไล่กันเฉยๆเนาะถ้าถ้าลูกปลาออกมาอะไรเดี๋ยวเราเอามาให้ดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแค่นี้อย่าลืมค่ากดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย